สู้เด้ออุษา สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ไปส่งหลานมาแล้วก็นอนเล่น รอรับหลานเฝ้าหน้าบ้าน ปีใหม่ไปเที่ยวนครพนมด้วยกันไหม ปีใหม่ย่าอุษาว่าสิไปเที่ยวนครพนมพี่น้องจ๋า เมื่อกี้นี่ให้หวยเขาเจ้ากะ 24 25 27 พี่น้องจ๋า ล่างว่าซั่น ผันมาออกบน เน้นหลัก 2 เพราะว่าเด่นคือหลัก 2 เนาะพี่น้องเนาะ พอมาออกบนออกล่างก็ถืกอยู่เด้พี่น้อง ล่าง 22 บนก็ออก 52 252 พี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่เลขเด่น 2 เน้นที่ 2 ก็เข้าล่างเข้าบนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องถืกบ่ ผู้ใดถืกเลข ทักมาแหน่ คิดว่าเดือนมีนาคมเนาะพี่น้อง หลานปิดโรงเรียนจะไปทำมาหากินที่นครพนม สิไปเปิดร้านนวดที่นครพนม พี่น้องผ่านไปหรือว่าฮู้จักย่าอุษาก็ทักทายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปหากันแหน่ ไปเป็นลูกค้าให้แหน่ อยู่กาฬสินธุ์ก็เฮาก็บ่แม่นคนในพื้นที่ เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าก็บ่ค่อยมี เห็นเขาเจ้าแล้วก็ได้ แต่ค่านวดเขาเจ้าก็แพงเด้แถวนี้ ชั่วโมงละ 350 บางร้านก็ 300 บางร้านก็ 350 แต่แพงเด้พี่น้อง กาฬสินธุ์นี่แพง ค่านวดแพง แต่ว่าคนก็บ่ค่อยมีคือว่าล่ะ 2 ชั่วโมงก็คอร์สหนึ่งก็คือ 700 ถ้าแม่น 350 600 700 ก็ถือว่าก็แพงอยู่เด้ แต่แพงก็เขาเจ้าก็เมื่อยเนาะ การนวดนี่ มันเมื่อยอีหลี เราต้องได้ลงแฮงจนสุดๆ พู้นล่ะ มันเมื่อย แต่ว่าได้นวดก็ดี มันแข็งแรง เฮาก็แข็งแรง คันได้นวดก็แข็งแรงอยู่เด้ อันนี้ได้ออกกำลังกายเจ้าของพร้อม คุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง นั่งๆ นอนๆ อยู่นี่ล่ะ มันบ่ฮู้จักว่าสิไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ พี่น้องเนาะ มันบ่อนบ้านเฮา จักสิทำมาหากินหยัง ค้าขายหยัง ค้าขายบางหม่องก็ขายดี บางหม่องก็ขายบ่ดี ก็แล้วแต่ล่ะ นั่งจ่มนอนจ่มอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ ยามมื้อแลงก็ไปรับหลาน ยามมื้อเช้าก็ไปส่ง ยามมื้อแลงก็ไปรับ ตื่นแต่ดึกแต่เช้า แต่กี้เคยส่งลูกเนาะพี่น้องจ๋า เคยส่งลูกเรียน ตั้งแต่อยู่อนุบาล ตื่นแต่ตี 5 ไปส่งหลาน คันซั้นมันก็สิบ่ โอ้ ไปส่งลูก คันซั้นมันก็สิบ่ทัน บ่ได้กินข้าวกินน้ำ คันบ่ตื่นดึก คุมื้อนี้จั่งแม่นเขาสบาย เลี้ยงหลานแล้วเนาะพี่ โอ้ เลี้ยงลูกแล้วเนาะพี่น้อง เลี้ยงลูกแล้วน่ะ มาได้เลี้ยงหลานต่อบัดนี้ โอ้ย ชีวิต เลี้ยงแต่เฮายังบ่เฒ่าจนฮอดเฮาเฒ่า ต่อไปเฮาจักสิเฮ็ดจั่งใด เฮาบ่รู้ว่าผู้ใดสิเลี้ยงเฮาดอก คันเป็นอาการแนวนี้ เบิ่งหลานก็ก้าวร้าว ลูกก็ก้าวร้าว เว้าบ่ม่วนกับเฮา คนที่เป็นแม่น่ะ เลี้ยงเขามา ให้เขามาทุกอย่าง เบิดกำลังใจพี่น้องเอ้ย จักสิไปเฮ็ดทำมาหากินหยังผู้ข้าก็ได้ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็แล้วกันนะ ถ้าย่างบ่ได้ไปบ่เป็น จักผู้ใดสิเลี้ยงเฮา ถ้าไปอยู่นครพนมก็ต้องได้อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ก็ครอบครัวก็ไปคนละทางแหละ ลูกเต้าก็ปล่อยเขาเลี้ยงเอาลูกเขา เฮามันเมื่อยแล้ว ทุกมื้อนี้เมื่อยทั้งร่างกาย เมื่อยทั้งกำลังใจก็บ่มี แต่ก่อนกำลังใจก็บ่มี แต่ก็ว่ามีลูกเนาะ มีลูกน้อยในอ้อมกอดเจ้าของ ก็คิดว่าสิดูแลลูก ส่งลูกให้ได้ดีที่สุด ก็ได้ดีอีหลีพี่น้อง แต่เขาใหญ่มา เขาได้มีการมีงานทำ ก็รู้สึกว่าเฮานี่ เหมือนกับบ่ได้เลี้ยงเขามา คุณค่ามันด้อยลงแหมพี่น้องจ๋า คันผู้ใดยังแข็งแรงยังอันนี้อยู่เด้อ พยายามหาเงินเก็บไว้เลี้ยงเจ้าของตอนเฒ่าตอนแก่ อย่าฮักคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ คือยายอุษานี่ฮักคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ จนเจ้าของบ่เหลียวมาเบิ่งเจ้าของ เจ้าของบ่หันหน้ามาเบิ่งเจ้าของ พออายุหลายแล้วก็เฒ่าแล้วก็เสียดายเวลาที่มันฮักคนอื่นเกินไปนะ ฮักคนอื่นหลายกว่าเจ้าของเกินไป ดูแลแม้แต่กระทั่งลูกทั้งผัว ดูแลเขา ฮักเขา ย้านแต่เขาบ่ได้อยู่ได้กิน ดิ้นรนเด้ แล่นหาเงินหาคำ แล่นหานั่นหานี่ มีเงินมาจุนเจือในครอบครัวเนาะพี่น้อง เฮาก็คิดว่าทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นนะ แต่สุดท้ายมันก็เหมือนว่าก็เฮาสู้อยู่ สู้คนเดียว สู้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว โดยที่ว่าเขาบ่คิดถึงว่า เฮาเคยให้อิหยังเขาแหน่ เฮาเคยเฮ็ดอิหยังให้เขาแหน่ บ่เลย เหมือนว่าสูญเปล่า พี่น้องได้ยินย่าอุษาเว้า ฮักเจ้าของหลายๆ เด้อพี่น้อง ลูกหลานนะ เขาก็บ่ได้ฮักเฮาดอก เบิ่งๆ แล้ว คันเฮาเว้าหยังก็บ่ได้ สอนหยังก็บ่ได้ เป็นฟืนเป็นไฟ เฮาฮักเขา เฮาสอนเขา เฮาเป็นห่วงเขา เฮาย้านได้เขาเกิดอันตราย มีผู้บ่หวังดี แต่สุดท้ายก็ส่ำเฮานี่เป็นตัวปัญหา เบิ่งดอกกระเทียมมันย้อยลงพี่น้อง ดอกกระเทียม งามขนาด เป็นพวงลง เป็นพวงลงข้างล่าง งาม เนี่ย เป็นพวงลงข้างล่าง งาม อันนี้ก็งามนี่ ดอกกระเทียมว่าซั่น โอ้ แมงอันนี้พี่น้องเป็น สงสัยมากินเกสรดอกไม้เนี่ย แมง โอ้ กัด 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 มันพู มันสิมากัดในตุ๊กตา 56/8 อย่าลืมกดให้กำลังใจย่าอุษาแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ สงสารย่าอุษา กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ เด้อ สวัสดีค่ะ